สาธุนะครับ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะสำหรับไลน์นี้
สาธุสาธุ
ขอบคุณหญิงปรีนะครับขอบคุณนิชยานะครับนะไลฟ์นี้ก็จะเป็นการสวดมนต์เนาะ
ไลน์แล้วนะคะ คุณแอดมินพรเทพนะคะ เดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อน
สำหรับรายนี้
ตั้งจิต
นะคะนอนหลับฝันดี
แม่ดาก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
อธิษฐานนะครับแล้วก็พร้อมกันนะครับ
พบกันพรุ่งนี้เช้า
ขอบคุณนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะ
เอฟ ซีสามร้อยห้าสิบห้าท่านเนาะที่ยัง
คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณสุ
อยู่สวดภาวนานะครับ นะขอให้
คุณสา
พี่อ้อนะครับได้
สุวรรณทองนะคะสาธุสาธุครับ
มีสุขภาพร่างกายนะครับ
กดเด้อกด
นะคะ
แล้วก็
เด้อปะดา
คุณยุพานะคะสาธุค่ะคุณทอง
มีแต่โชคนะครับมีแต่โชคมีแต่ สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิต
เรียบนะคะสวัสดีค่ะคุณ
ในครอบครัวนะครับของพี่อ้อแล้วก็เอฟ
ภาษาอังกฤษสาธุสาธุคุณภาษาอังกฤษสาธุนะคะ
ซีทั่วโลกด้วยนะครับ
คุณ
เรา
จำลองนะคะสาธุสาธุค่ะคุณภาษาอังกฤษสาธุสาธุคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
ก็จะช่วยกันนะครับ ช่วยกัน ทำให้ คุณธนโรแมนติกก้อยขอบพระคุณครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ
คุณทำบุญชาแนลนะคะคุณ
ก็จะสวดมนต์ให้กับ
จินดารัตน์นะคะคุณ
เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ มีความปรารถนาดีนะครับกับ
สุวรรณานะคะคุณประภานะคะคุณสุวรรณติดด่านครับ
พวกเรานะครับที่อยู่วังปู่ปริจิตนาคราชนะครับ
คุณ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ปาก
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากให้พวกเราได้
พัด อ่านไม่ได้นะคะ
ส่งมาให้ก็
คุณสมควรนะคะ
นะครับก็
คุณภาษาอังกฤษนะคะ
ทักเข้ามาบอกยูทูบเบอร์
คง
ติดตามได้นะครับ
ใช้เสียง
เราก็จะมาสวดมนต์ขอพรนะครับให้กับ
พูดพิมพ์ค่ะ หัวข้อ
ทุกท่านได้นะครับ
เลยจะผิด
เรา เดียวกันเนาะนะครับ
บ้างนะคะผิดเหรอคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณสุภาพนะคะ
ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอ จบแล้วก็ลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ
คุณ อ ดิศร
ก็
แฟมิลี่อ้าวอดิศรแฟมิลี่สวัสดีค่ะ
จะขึ้นไลฟ์พูดคุยกับ
สาธุสาธุขอบคุณนะคะ คุณอดิศรแฟมิลี่
เรื่องราวต่างๆเนาะ
นั่งสมาธิ
ที่มาสวดมนต์
ชั่วโมงนี้ก็
ร่วมกันกับลุงช่างป้าสวนผัก
เออเออนั่ง
ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ
นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณอดิศรแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้อ่านเด้อนะคะ
นั่นฟังประทานพร
คุณลุงอดิศรแฟมิลี่ก็มาสวดมนต์ด้วยเนี่ย
อ๋อนั่นไง
อืม
ฟังฟังนี่ก็พระมหาจักรพรรดิคน
อืม
ใช่ป่ะ ตรงกลางนะบอก
ตรงกลาง
ใช่ครับ
อันนี้มาหลัง
ไหน
นี่ ปาง
ตรงไหน
มาใหม่โอมาใหม่
ปางสมาธิมาใหม่ครับ
หัวปังปางนั่งสมาธิดูให้ตำรา
ปางสมาธิครับใช่
แต่ว่าหลับแต่ว่าหลับตาได้ปางสมาธิเนี่ย
ก็ พระพุทธรูป
ตื่น
เราสร้างเขาก็ ก็เบิกเนตรก็ต้องเปิดเปิดเนตรอยู่แล้ว
เออเออเอออันนี้ปางนั่งสมาธิ
แต่หลับตาก็ต้องเปิดเนตรอยู่แล้วครับ
ปางนั่งสมาธินะคะปาง
กินข้าวไว้
สังเกตว่าพระพุทธรูปที่สร้างเนี่ย
องค์มาใหม่
อืม
พระจะมองต่ำ
อืม
เห็นไหมการสร้างตรงตรงเปิดตาข้างบนจะจะมองต่ำเขาเรียกว่าการละ
อ่า
การละการเลิกการที่ ไม่ได้มองไปข้างหน้าเต็มๆไงคือด้วยการที่ตั้งจิตภาวนาก็คือ
อืม
ไม่ได้มองไปข้างหน้าอย่างเต็มๆคือก้มตลอดเวลาสายตา เป็นอย่างนั้นเพื่อความสวยงามอ่อนช้อย อันนี้ปางมารพิชัยของแม่อำพรแท้จึง
นี่ นี่บอก
ครับ อันนี้ของคุณเหนียวนึ่ง
ปาง
อืมโอ้เดี๋ยวนึง
แล้วก็ข้างหลังองค์สีทองเป็นของแม่
วันธนา
วันธนา แววงาม กับคุณพ่ออนุวัฒน์
ฟังประทานพร
ครับตามประธานพรครับ
ปางประธานพรกับปางสนามานกับปางสมาธิ
ส่วนพระมหาจักรพรรดิองค์นี้ก็เป็นของป้าแตนกับ
พระมหาจักรพรรดิ
ไอ้ ระวีวนา
อ่า
ใครอีกล่ะหลายคนอยู่
นี่เป็นปางพระมหาจักรพรรดิ
คุณยุพากรนะคะ คุณดาเขียน
ฟังของฟัง
อันนี้
หัวข้อผิด
คทากรเหมือนกัน
อันนี้ปางอะไรปางปราบมารหรือปาง
นะคะ เดี๋ยวลงจะขึ้นไลฟ์ใหม่
ไหนไหนครับฟัง
อะไร
คือ
ไหน
นี่องค์
ลงจะเปลี่ยนใหม่นะคะ
มาจะพัดบอก
องค์นี่องค์นี่
คุณภาษาอังกฤษนะคะสาธุสาธุ
ตรงไหน
ข่าวสาร
ค่ะคุณอะไรนะ
องค์ขาวซ้ายปางมารพิชัยครับปางปราบมารครับ
ปางมารไม่ใช่เนาะ อืม
คุณ
ปางปราบมารนั่นแหละ
เออ
เสลิมนะคะคุณอะไรเนาะ
ถ้าจำง่ายๆก็ปางปราบมาร
ครับ อืม
มารพิชัย
เออปาง
อนุโมทนาสาธุนะคะ
สังเกต พ่อได้ดูหนัง
ปาง มารพิชัย
พ่อได้ดูหนังไอ้พระพุทธเจ้าไหม
ลุงเก่งมากค่ะ
ได้ดูอยู่
มหาสัตราโลกอ่ะ
อืม
ตอนที่
หนังอินเดีย
ลุงเก่งมาก
ตอนที่พระพุทธเจ้าเอาชนะ
ต่างก่อน
เอาชนะพญามารที่อยู่ในใจไง
เออ
คง
ใช่ไหมเสือ
อืม
เข้าถึง
อืม
ฉากนั้นมันเขาเขาทำ
ได้ใจ
ธรรม
เพื่อให้
สวัสดีครับผม
คุณภาษาอังกฤษนะคะ
เขาทำให้เราดู
อ่าคุณอำภา
ให้เกิด ความ
คุณ
เชียงราย
บันเทิงนะจริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
ดุษฎีคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
ขอบคุณนะครับ
มันน่าจะ
คุณภาษา
แอด
มีมากกว่า
อังกฤษ
มินน้อยดูแลช่วย
นั้นแต่ว่านี่เขาทำให้
คุณภาษาอังกฤษ
เหลือ
เข้าใจว่า
นะคะ
แม่ย่าสตอรี่นะ
คุณภาษาอังกฤษ
เพิ่
พี่แหม่ม
อนุโมทนา
นชนะ
นะฮะ
นะคะ คุณแม่น้อยนะคะ
พญามารด้วยการใช้นิ้ว
ขอบคุณครับคุณ
อืมอืม
ใช้นิ้วด้านขวาเนี่ย
วิยาวดีนะ
อ่า
คุณธัญรัตน์นะฮะขอบคุณครับผมคุณจันงามนะขอบคุณครับ
แตะลงไปที่พื้น แล้วพูดกับพญามาร นั่นคือฉากที่ท่าน ท่านสำเร็จ
สาธุสาธุบุญคุ้มครอง
โอ้ชั่วโมงกว่าพอเราชนมนต์
จากแม่ดาและทุกคนนะคะ
นะชั่วโมงกว่าเลยพ่อ
สาธุสาธุค่ะ
สำหรับรายนี้ก็ขอขอบคุณ
ดูมันชั่วโมง
คุณ
ทุกท่านที่
ยี่สิบ
ละเอียดนะคะ
รับชมนะครับ
คุณอะไรเนาะเนี่ย ไป
น้ำก็อยู่นี่ไปไหนแล้ว
นี่นะวะ
ต้นเก็บไปเบิดหรอบ่
ขอบคุณนะคะขอ
ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดี
อันนี้ของใครนี่
องค์ปู่ปาริจิต
ครับ
เอามาและบ่ดาดานึกว่าไปนอนแล้ว
โมแม่นหมอน้ำไผขวดอ่ะ
อ๋อ ไปกวดน้ำ
บอกน้ำไผ่กวนนี่นะ
เดี๋ยวจะเราไปถอดคุณไม่ได้ตั้งอยู่คุณเด็ก
โมโหของเพ้อ ของค่อยเทหมดแล้ว
โมแม่นบ่
บ่แม่นั่นขวดเขาถวายถึงนี้ของไผ่นี่
อืม
บ่หู
เอา